อ่ะ ใครประสบปัญหา ซ่อมหลังคา ไม่รู้ว่าจะเปิดยังไงมาดูวิธีเปิด หลังคารุ่นใหม่ สำหรับบ้านรุ่นใหม่ เนี่ยหลังคารุ่นใหม่ เนี่ย อ่ะ เป็นลอนเป็นลอน แบบนี้ แบบนี้นะดูดีๆ หลังคาแบบนี้ แบบนี้ คอนเซปต์มันคือ แผ่นแรกมันจะล็อกอยู่ แผ่นแรกมันล็อก แผ่นสองมันไม่ได้ล็อกแผ่นสามมันล็อก ขันน็อตไม่ขันน็อต ขันน็อต วิธีง่ายๆเลย ลูดเลย เห็นไหม แบบนี้ มันจะขันน็อตอยู่อันนี้มันจะอันแรกมันจะ ดึงไม่ได้มันจะขันน็อต แบบนี้ แล้วก็ซ่อมสายไฟของเราได้เลย ง่ายมากเลย ที่ปิด ต้องใช้สองมือ ดึงลงมาฟึดเหมือนเดิมเลย มันเลื่อนได้ แบบนี้มันเป็นรางสไลด์ วิธีการเหยียบก็ให้เหยียบตรงมุมนี้นะเหยียบหลังคาพวกนี้ ให้เหยียบนี้ตรงนี้มันจะมีคานอยู่เห็นปะเห็นคานเนี่ย คาน รับ หลังคาอยู่อย่างนี้เหยียบนี้ ให้เหยียบนี้ เหยียบนี้ เหยียบนี้ เนี่ยเหยียบมุมนี้มันจะไม่หักถ้าเหยียบนี้ทะลุเลยนะตรงกลางนี่ทะลุเลย นี่ทะลุเลย ทะลุเลยตรงกลางนี่เพราะว่าไม่มีรับถ้าเหยียบตรงนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เหยียบตรงกระเบื้องสุดอะ ที่ปิดก็ดึงฟึดลงมา ง่ายมาก มีประโยชน์มากคลิปนี้ โอเค